อย่าเล่นไม่เล่นด้วย
อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพา ไปดูหาดหาดหนึ่งเนาะอยู่ที่เพชรบุรีเราเคยไปมาเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ไปหาดนี้เป็นหาดที่ สวยงามแล้วก็เป็นหาดที่ดังมากๆตรงเพชรบุรี แต่ตอนนี้เราถ่ายภาพไว้แล้วแหละ แต่ตอนนี้เราจะมาเล่าถึง อดีตให้ฟัง แต่ก่อนไปเนี่ยคนจะเยอะมากแล้วที่ ชายหมชายหาดอ่ะจะมีร้านค้าตั้งเต็มไปหมดที่จอดรถก็สะดวกสบาย แต่พอเราไปวันเนี้ย มันเป็นหาดที่ค่อนข้างที่จะ เงียบแล้วก็เหมือนนักท่องเที่ยวไม่รู้จะหายไปไหน เราไม่รู้สาเหตุนะว่าเป็นเพราะอะไรหาดทรายหาดนี้มันถึงได้เป็นแบบนี้เราย้อนอยากจะย้อนไปเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วที่เรายังตอนนั้นผมอายุประมาณ ยี่สิบ เนาะ ที่ไปเที่ยวอ่ะ
ยัง ยังวัยรุ่นอยู่
ยังวัยรุ่นอยู่ แต่ก็เป็นหาดที่ดังแหละ แต่ที่ผมไปแล้วผมสังเกตดูว่า มันเป็นบ้านคนหรือเป็นร้านค้าแล้วไม่มีที่จะหาที่จอดรถลำบากเหมือนกันนะแต่เราก็ไม่รู้นะว่าแต่ก่อนมันจะจอดมันเป็นยังเป็นป่าอยู่ แต่ตอนนั้นที่จอดรถมันเยอะแต่ไปเที่ยวนี้เราก็ไม่จอดไหนก็เห็นแต่บ้านคน เห็นแต่ร้านค้าเราไม่รู้จะจอดตรงไหน อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้นะที่ทำให้หาดเนี้ยนักท่องเที่ยวน้อยลง ความสะดวกในการจอดรถหรือการเดินเที่ยวมันอาจจะลำบาก เดี๋ยวเราไปดูภาพที่ หาดนี่เลยครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่หาดได้เลย
ค่ะ อ่ะ จะไปไหนกันคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออกพ่อเปียกนะครับผม วันนี้เราจะไป หาดที่เคยโด่งดังในอดีต เมื่อ สมัยก่อนเราเคยมาเมื่อตอนผมอายุสิบเจ็ดสิบแปดนะ
อือหือ
ตอนนี้ผมก็หกสิบแล้วนะ ก็ดูว่าเขายังจะดูดีเหมือนเดิมไหม
อ่า
แล้ว สภาพก็จะเป็นยังไง
อืม
ความสวยงาม
อืม
นักท่องเที่ยวยังนิยมชมชอบเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หาดครับผม
ครับนี่
ว่าจะเป็นหาดอะไร สี่สิบ
อ่า
ปีเราไม่ได้มาเยือน
อืม
แต่เนี่ยวันเนี้ยเรากลับมาเยือนหาดนี้อีกทีหนึ่ง
ว่าจะเป็นจังไหน
สมัยก่อนเป็น ที่แรกดังกว่าหาดชะอำอีก
อืม นี่ เรากำลังเดินทาง ไปหาดลำพึงใช่ไหม
นี่ครับ เจอแล้วป้ายหาดปึกเตียนครับผม
เอ้ย มีสิงสมุทรด้วยเอ้ยไม่ใช่
ใช่ผีเสื้อสมุทร
ไม่ใช่ผีเสื้อสมุทรนี่ นี่ทางเข้านะคะ นี่
ทางเข้าก็ยังดูสะอาดสะอ้านอยู่นะดูดอกดอกไม้ยังสวยงามอยู่
อืม เนี่ยข้างทาง ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่
ไม่แน่ใจว่า ป้อมยามยังใช้การได้อยู่เปล่า ป้อมยามไม่มียาม
อืม ไม่มียาม
ตึกตรงนี้ก็ไม่มีให้ใครอยู่เป็นตึกให้เช่าหมด
นี่
ตรงนี้ก็เป็นบ้านพักนอกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
เออ ทางทางก็มีตึก ด้วยแล้วก็มีป่า ทางเข้า สั่นสะเทือนเล็กน้อย <laughs>
ตรงนี้เป็นโรงแรม
อือหือ
โรงแรมตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะร้างไปแล้วใช่ไหมดูดูแล้วไม่เหมือนมีคนไม่น่าจะมีคนพักละ
อืม ใช่ไม่มีมั้ง
ใช่แล้วเป็นโรงแรมร้างไปแล้วอ่ะ
ดูเงียบเหงาเลย ไม่เหมือนแต่ก่อนนี้
ตายโอ้ยเมื่อแต่ก่อนคนน่ะที่พักเนี่ยแทบไม่ว่างเลย
คนยังกับนอนเลย
ญาติเนี่ยสองหลังเนี่ยน่าจะน่าจะล้างไปแล้วแต่สองข้างทางต้นไม้ยังสวยอยู่นะเนี่ย
ไหน เนี่ยเออยังสวยอยู่สดใสสดใส
เป็นเพราะอะไรทำไมหาด เก่าแก่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้
มันก็ตามยุคตามสมัยมั้ง ตามกาลเวลา มาเล่นน้ำทะเลกันจ้า เรามาถึงทะเลแล้วถ้าไม่เล่นน้ำทะเลก็เหมือนจะไม่มานะเนี่ย เราต้องเล่นน้ำทะเล ให้ลุงเห็นว่าเราได้มาทะเลแล้ว
ดูน้ำใสเลยนะเนี่ย
โอ้ยน้ำใสจริงๆดูดิ เนี่ย โอ้โห ใสจริง
อ่ะเดินลงไปดิอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเปียก ขึ้นมาแล้วไม่เอาแล้ว เล่นตรงนี้แหละตื้นๆนี่แหละ ยิ่งว่ายน้ำไม่เป็นอยู่
ใช่ ยิ่งว่ายน้ำไม่เป็นอยู่ โอ้โห
อะไร
หอย
หอยอะไรมีแต่หัวกากหอย
ก็กากหอยไง โอ้ยกากหอยนี่สวยนะเนี่ย
โอ้ยเปียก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 
<laughs>
สรุปแล้วจะเล่นไม่เล่นเนี่ย
เล่นสิ ไม่เล่นได้ไงเรามาถึงนี่แล้ว เย้
อ่ะนั่งลงอ่ะนั่งลงเดี๋ยวอ่ะนั่งลงอ่ะ
ไหนๆมาแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันนั่งอะไรตื้นๆอย่างเงี้ยล่ะ โอ้ยยายเหี่ยวเอ้ย
บอกว่าไง บอกแม่ออแม่อออย่านะอย่านะ เห็นไหมโมโหแล้วนะ เอ๊ เปียก น้ำเค็มมากเลย
เอา
ทำไมน้ำมันเค็มอย่างนี้
เอาแล้วใครบอกว่าน้ำทะเลมันหวานล่ะ
<laughs>
เออ เนี่ย ทำกับข้าวนะไม่ต้องหาน้ำปลาอะไรเนี่ยเอาไปใส่แทนได้เลย
เขาบอกว่าน้ำทะเลจืดไม่ใช่เหรอ <laughs> อ่า
ตรงนี้เรามาน้ำขึ้นพอดีนะ
ใช่ ดูสิ
ตามหลักมันจะมีทรายแถวนี้นะแต่นี่เขาก็หินกันคลื่นกันอะไรมา
อืม ใช่เนี่ย
ใช่
คลื่น
ถ้า
น้ำขึ้นนะนะ
น้ำน่าจะลงตอนเย็น
ใช่
ถ้าน้ำลงนี่นู่นลงถึงผีเสื้อสมุทรเลยนะ
เนาะ อือหือ
กับมีผ้าไฟเป่าปีอยู่
ใช่ตอนนั้นน่ะเคยมา เราจะเห็นอยู่ตรงผีเสื้อสมุทร
ใช่ สมัยเราเด็กๆอ่ะแถวนี้จะเป็นชายหาด
เดินได้ อืม นี่ไงก็จะมีที่ลงเห็นป่ะ
ใช่ทางขึ้นลงแต่ตรงวันนี้น้ำมันขึ้นนะ
นี่น้ำมันขึ้นไง
แต่นักท่องเที่ยวไม่มีนะแต่ร้านอาหารแถวนี้ก็ยังเปิดอยู่ แต่วันนี้เรามาวันธรรมดามาเสาร์อาทิตย์คนก็น่าจะมีมาเที่ยวอยู่เนาะ แต่จริงๆแล้วหาดเป็นหาดที่สวยมากนะหาดที่เนี้ย เนี่ยครับผมดูน้ำใสสะอาดน้ำเป็นสีเขียวมรกตเลย ก็เชิญชวนชวนนะครับเพื่อนๆ ท่านใดที่ ต้องการมาเที่ยวมาหาดมาเที่ยวได้นะหาดปึกเตียนเนาะ
ใช่จะมาทะเลก็ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เออ
ตอนเย็นๆน้ำลงเดินได้เลย
มาแล้วเป็นบรรยากาศส่วนตัวเงียบสงบ
ใช่
ไม่วุ่นวาย
ไม่วุ่นวาย
เนี่ยตอนเย็นๆน้ำลงก็ดูน่าจะสวยอยู่
นี่ ผีเสื้อสมุทรตัวเอง นะ ตรงนั้นน่ะ เขาเคยมาแล้วน้ำแห้งน้ำเคี้ยวนะใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเราเดินลงไปได้ถ่ายรูปได้เลย แต่ตอนนี้น้ำขึ้น
นี่ก็เป็นร้านอาหาร
ใช่
ไปโอเคแม่ เดี๋ยวเรามาดูแถบนี้เนาะ
ใช่
นี่ตรงนี้กำลังก่อสร้างใหม่ขึ้นมาเหมือนกัน นี่ตรงนั้นก็เป็นหาดน่าจะเป็นที่
ที่พัก
ส่วนตัวเขาอะ
ใช่ใช่หาส่วนตัว
หาดปึกเตียนปึกเตียนน่าอยู่ตรงเนี้ย
อืม
แต่เราไม่แน่ใจว่าหาดปึกเตียนมันเป็นของเอกชนหรือเปล่านะ
อ่าไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะใช่เนาะ แต่ก็โอเคแต่หาดสวยก็เชิญชวนนะเพื่อนๆว่างๆมาเที่ยวกันได้นะหาดปึกเตียน
ใช่ ใช่
ปึกเตียน
ปึกเตียน <laughs>
โอเค เนี่ยดูครับชายหาดยังสวยงามอยู่นะ
เนี่ย ถ้าน้ำ ใช่หาดสวยนะถ้าน้ำลงนะจะเดินเล่นสบายมากเลยสวยมากเลย
เออ
ดูเลย เห็นไหม เนี่ย ถ้าน้ำลงนะเดินเล่นตรงนี้ได้เลย
แต่ยังสวยอยู่นะ
ใช่
ก็โอเคคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆก็ไว้เพียงนี้นะเจอกันคลิปหน้าครับผม
สวยงาม อืม อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดติดตามครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะคะสวัสดีค่ะหาดสวย นี่ถ่ายผีเสื้อ